สาธุเห็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ก็นึกถึงการที่เราจะมีอะไรสักอย่างมาปกปักรักษาเราก็คงจะสร้างเหตุแห่งการปกปักรักษามาก่อนวันนี้ขอให้ทุกท่านได้รับการปกปักรักษาจากความดีที่ทุกท่านได้ทำเองอย่าหวังว่าอะไรจะมาปกปักรักษาเราแบบไม่มีเหตุการที่พระพุทธเจ้าได้รับการปกปักรักษาจากอะไรหลายๆอย่างเมื่อเราได้ศึกษาพุทธประวัติพระองค์ได้สร้างเหตุของพระองค์ไว้แล้วเราก็เช่นกันขอให้ได้มีสิ่งมาปกปักรักษาเราด้วยการที่เราจะต้องสร้างเหตุแห่งการที่เขาจะต้องมาปกปักรักษาและหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เฉียดตายแต่ก็ไม่ตายอยู่ในเหตุการณ์ที่เฉียดเจ็บแต่ก็ไม่เจ็บอยู่ในเหตุการณ์ที่เฉียดทุกข์แต่ก็ไม่ทุกข์แม้แต่น้อยเพราะเขาสร้างเหตุของเขาไว้วันนี้ขอให้เราทุกท่านจงเป็นผู้ที่สร้างเหตุดีสร้างเหตุแห่งการปกปักรักษาและขอให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุปัจจัยให้กลับมาปกปักรักษาต่อให้ไม่อวยพรสิ่งนั้นก็กลับมารักษาตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้สร้างไว้เองเห็นพระพุทธรูปปางนาคปกขอให้เราทุกท่านจงได้รับการปกปักรักษาจากความดีของเราเองสร้างความดีอย่าท้อและอย่ารอขอจงตั้งใจสร้างความดีทุกลมหายใจคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้และอะไรอะไรที่เราทำไว้ก็จะมาปกปักรักษาเราเองขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ไม่รู้ว่าหลับคืนนี้จะมีโอกาสได้ตื่นพรุ่งนี้เช้ากันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโยม คำนี้คำจริงนะที่เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือว่าชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกัน หลับคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาถึงก่อน หรือว่าเราจะตายสักคืนนี้ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่มีชีวิตอยู่ต่อ ก็ตั้งสติรู้ตัวไว้เถอะว่าไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหน ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะตายแล้วเกิดใหม่หรือเกิดไปเป็นอะไรมันก็มีรูปร่างรูปแบบโครงสร้างเดิมๆ ก็คือมีความโลภความโกรธความหลง มีธรรมชาติของอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เราได้เรียนรู้กันแบบนี้อีก ถ้ายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานยังไม่สิ้นกิเลสกันเมื่อใด เราก็เกิดไปเจอของใหม่ไปเจอพ่อแม่คนใหม่ไปเริ่มต้นใหม่กับใครที่ไหนสักที่แล้วก็เจอเรื่องเดิมๆคืออนิจจังทุกขังอนัตตา เจอเรื่องเดิมๆโลภโกรธหลงไปเจอเรื่องเดิมๆเจอคนขี้อิจฉาริษยาเจอคนที่ดีต่อเรา ก็เจอกันแบบนี้ไม่ว่าจะชาติไหนๆก็ตามทีก็เรียนรู้กันต่อไป ก็ถือเสียว่าเป็นการเปลี่ยนห้องเรียน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันหลับคืนนี้จะมีโอกาสได้ตื่นพรุ่งนี้เช้ากันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ขอให้พยายามเรียนรู้กับปัจจุบันเรียนรู้กับปัจจุบัน จะตื่นหรือไม่ตื่นจะฟื้นหรือไม่ฟื้นจะชาติหน้าหรือพรุ่งนี้เช้า ก็มีเรื่องราวเก่าๆให้เราได้เห็นอยู่ดี เราก็ใช้สิ่งนั้นแหละเรียนรู้ให้เห็นให้ชัดว่าสรุปแล้วไม่มีอะไรเลย น่าจะยึดมั่นถือมั่นได้สักอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แต่เมื่อวันนี้เรายังทำไม่ได้ก็ค่อยๆสะสมความรู้แห่งความเข้าใจว่าไม่มีอะไร ที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยเมื่อเราตั้งสติฝึกอย่างนี้สม่ำเสมอ ชาติไหนๆ อย่างน้อย ชีวิตก็เข้าใกล้สู่พระนิพพานคือจิตค่อยๆฉลาดขึ้นและค่อยๆละความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นลงเรื่อยๆขอให้การหลับนอนคืนนี้จงเป็นการหลับนอนที่เห็นสัจธรรมความจริงค่อยๆสะสมความรู้นี้ไปและขอให้ปลอดภัยในสังสารวัฏแห่งการเดินทางด้วยกันทุกๆท่าน เจริญพรเป็นกำลังใจ
ขอเจริญพร หลายท่านที่มักจะบ่นว่าชีวิตก็ มันจะสายไปไหม ก็ขอเจริญพรตอนเช้า ถ้าหากว่ากลัวชีวิตว่าจะสายไป ก็ตื่นเช้าเช้า นี่ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้ว ถ้ากลัวชีวิตมันจะสายไปก็ตื่นเช้าเช้า จะได้ไม่มีเรื่องสายๆ นี่ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ก็ไปทำวัดรวมกับพระทั้งวัด ตอนนี้ก็ทำวัดเสร็จเรียบร้อย เช้านี้ก็ ชวนสวดมนต์ นะบท ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นบทสุดท้าย นะที่ชื่อว่าปัจฉิมโอวาท หันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวาทปาทังพนามาเส หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า ในเวลาสวดมนต์ท่าน ก็สวดเพื่อให้ได้สักสองใจ นะสองใจก็คือสวดเพื่อให้เกิดความชื่นใจ นะให้น้ำเสียงอย่าให้ อย่าให้รู้สึกว่าน้ำเสียงเนี่ยมันโดดเกินไป หันทธาสูงเกินไปหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว เสียงให้อยู่เป็นกลางๆนะเวลาสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ สวดให้หยุดเป็นห้องห้อง นะแล้วเสียงให้อยู่เป็นกลางกลาง ไม่ทราบว่าทางอเมริกาทางญี่ปุ่น ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ เช็กเป็นยังไงบ้าง นายโยมก็ลองทักทักเข้ามานะตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่ทราบอากาศทางโน้นเป็นยังไงบ้าง ก็คนไกลบ้าน นะก็เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่นะโยมนะ คนที่อยู่ไกลบ้านก็คงไม่มีอะไรที่จะ เป็นเครื่องอุ่นใจได้ เท่ากับเวลาพอได้เห็นบ้านเรา นะถ้าจะถามว่าคุณเป็นคนวัดไหน นะวัดนี้คือวัดอะไรก็บอกว่าวัดเราเนี่ยโยมจากอเมริกาก็ ทักมาขอเจริญพรนะโยมนะจากอเมริกา นะจากไหนบ้าง ก็ บอกกับท่านทั้งหลาย นะว่าไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่ากับบ้านเรา แต่บ้านของเราเนี่ยก็คือนี่ตัวเรา ตัวเรานี่คือกายนคร กายนครนี่โยมจากมุกดาหารบอกอากาศเย็นสบายดี ก็จากอเมริกาก็มาเหมือนกันจากสวีเดนเจริญพรนะโยมนะจากสวีเดน ทีนี้ ก็ต้องจากเยอรมันฝนตกนะเช้านี้เยอรมันฝนตก กี่โมงแล้วก็ไม่ทราบ เวลาก็คงจะใกล้ๆกัน เวลาคงจะห่างกันพอสมควรจากนครสวรรค์ฝนตกหนักมากเลย จากปทุมเป็นยังไงบ้างปทุมพื้นที่แต่ละพื้นที่ นะบางพื้นที่ของปทุมก็เป็นเขตอันตรายนะก็ต้อง ว่ากันไปตามสถานการณ์นะโยมนะ คลองหลวงนะจากคลองหลวงก็ปทุมธานีมั้ง ตอนนี้จากซิดนีย์นะเวลาสิบโมงเช้า นะจากไต้หวันก็มาเหมือนกันไต้หวันฝนตกหนักเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ เมืองไทยประเทศไทยภาคตะวันออกก็ต้องระวังเยอะอุตรดิตถ์ปราจีนบุรี นะมากันทั่วเหมือนกัน ขอบใจมากเลยโยมที่ได้ ได้ศึกษาธรรมะร่วมกันนะอาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะพูดธรรมะแบบลึกซึ้งอะไรมากมายก็จะพูดเป็นกลางๆนะเยอรมนี ก็มาเหมือนกันนะเยอรมันสระบุรีอากาศก็เย็นจากกรุงเทพอากาศดี อากาศร้อนเหมือนกันนะกรุงเทพตราดก็ร้อนเหมือนกันนะสวิตเซอร์แลนด์ ก็มาด้วย เดี๋ยวจะได้พูดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนี่จากเยอรมัน ขอบใจมากโยมที่เรามีความรู้สึกว่านี่คือบ้านเรา แต่บ้านเราเนี่ยถามว่าร่างกายเราเนี่ยจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีก็ไม่รู้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าประมาท ถ้าประมาทเมื่อไรก็เป็นอันตรายเมื่อนั้น นะประมาทโดยจิตประมาทโดยความคิด ประมาทโดยทักษะชีวิตที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครอง ก็คงจะเป็นเรื่องอันตรายมากๆทีเดียวดังที่บทสวด ที่ได้สวดที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นปัจฉิมโอวาท อีกส่วนหนึ่งก็คือบางทีเราเอาใจไปตั้งอยู่กับคนอื่นเยอะเกินไป จริงไหมโยมบางทีเราเอาใจไปตั้งกับคนอื่นเยอะเกินไป นะแล้วก็ บางทีคนอื่นก็มองเราว่าเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือของเขา มีบทเพลงอยู่บทเพลงหนึ่งซึ่ง น่าจะสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว แต่เนื้อหาดีใช่ เนื้อหาดีมากๆก็คือบอกว่า ยามเขาจะใช้ก็คือจะใช้เราเนี่ย ยามจะใช้พ่อไหว้พ่อคุณ ต้อนกันให้วุ่นเสียงอ่อนเสียงหวานครั้นพองานเสร็จข้าวสารกี่เม็ดข้าวสุกกี่จาน ลำเลิกตกเบิกจนครบมาบวกมาลบมาคูณมาหารครั้นพอไม่ได้ตามใจต้องการก็ด่าประจานให้เจ็บกระดองใจ ดาราสาวๆขาวผ่องมองเพลินแย่งกันเชื้อเชิญเดินแทบไม่ไหวยามเธอเรืองรุ่งเข้ามุ่งเก็บเกี่ยวกำไรเฉาโชก็โหเข้ารกไม่เห็นหัวอกไม่เห็นหัวใจเป็นความผิดของเจ้าหรือใครทำไมจึงไม่ให้ความยุติธรรมเชิญเถิดเชิญเถิดเชิญดูเป็นคนอยู่ก็เตรียมถูกต้มยำ มนุษย์สมัยนี้สมองเขาดีแต่ใจเขาดำ ใจความดีทีเดียวเป็นบทเพลงที่นานมากแล้ว ก็บังเอิญได้ยิน ซึ่งก็ อย่าเอาใจไปไว้กับคนอื่นเยอะ นะบางที ไปตั้งความหวังไว้เยอะเกินไป เนี่ยนั่งรถไปอยู่วันหนึ่งก็เห็นรถยนต์ที่เขาวิ่งอยู่ข้างหน้าก็เห็นเขาเขียนข้างหลังว่า ขออภัยนะพูดตามที่เขาเขียนไว้ว่าที่กูผิดหวัง เพราะกูเสือกหวัง ถ้ากูไม่หวัง กูก็คงไม่ผิดหวังหรอกนะ ก็เป็นคำพูดที่ดีมากทีเดียวที่เขาบอกว่าถ้าเราหวังเยอะ ก็มีโอกาสผิดหวังมาก ถ้าหวังไม่เยอะก็ผิดหวังน้อยหน่อย หรือว่าทำอะไรแบบไม่มีตัวตนไม่หวังเลย ก็ดี เนี่ยอย่างเทียนแบบนี้ เวลาพอเราเห็นเทียนเทียนก็ให้ความสว่างทั่วไปหมด แต่มันจะมี มีเงาดำๆที่โคนต้นเทียนถ้าสมมุติว่า เราจับเทียนก็จะเห็นเงาดำที่โคนต้นเทียน พอโคนต้นเทียนมีเงาดำเนี่ยแสดงว่าบางที บางทีไม่ใช่ว่าอาตมาแสดงธรรมไปในว่าจะจะเก่งทุกเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ อาตมาก็มีจุดดำก็คือมันก็มีมีเงาดำๆอยู่ในหัวใจคือประมาณว่ามันก็มีจุดท้อ มันก็มีเวลาเหนื่อยมีเวลาน้อยใจ พยายามฝึกนะไม่ใช่ว่าเก่งกาจอะไรมาก นะโยมบอกว่าชอบฟังธรรมะมากเลยครับอดีและโยมนะอนุโมทนาด้วย นะเพราะว่าคนที่มีทัศนคติในทางธรรมที่ชื่นชอบในธรรมเนี่ย ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็มีจิตที่ภาวนาระดับหนึ่งละเพราะมีความชอบมีความ นะเรียกว่ามีฉันทะความพึงพอใจก็เป็นลักษณะของการภาวนาให้จิตพัฒนา อย่างนี้ท่านทั้งหลายเมื่อมีจุดดำ ก็นึกอย่างหนึ่งว่าที่มีจุดดำเนี่ยเพราะมันมีต้นของเทียน ถ้ามีต้นเทียนมันก็มีจุดดำมีมุมมืดของชีวิต แต่ถ้าเราทำงาน เวลาเราทำงานให้ความสว่างกับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นมากมายไป แต่ถ้าเราทำงานแบบมีตัวตนมันก็มีจุดดำ ที่โคนต้นเทียน แต่ถ้าหากว่า เราทำงานแบบไม่มีตัวตนล่ะก็คือไม่มีต้นเทียนซะถ้าสมมุติว่าเทียนมันจะลอยอยู่กลางอากาศได้นะก็คือมีแค่เปลวเทียน แล้วเราไม่ต้องมีต้นเทียนมันก็ไม่มีจุดที่เป็นพื้นที่สีดำ ไม่ทราบว่าสัญญาณดีหรือเปล่า นี่ก็ใช้เน็ตที่เป็น เป็นเน็ตจากซิมนะเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็จะช้าๆหน่อยแล้วก็อยู่ชายแดนด้วย แต่ก็คงไม่เป็นไรนะ ก็ต้องขออภัยถ้าหากว่า ก็ เน็ตช้าไปบ้าง ถ้าเราตัดต้นเทียนออกซะคือตัดความรู้สึกว่ามีตัวตนทำงานแบบอนัตตา ถึงมันจะไม่ใช่ตัดง่ายแต่ก็พยายามค่อยๆตัดไปค่อยๆทำไป ค่อยๆหัดค่อยๆตัดไปอาตมาก็ว่าเป็นลักษณะของการฝึกว่าเราจะทำเพียงเพราะเราต้องการจะทำแต่ก็ต้องดูปัจจัยรอบข้างด้วยนะไม่ใช่ว่าพอไปทำแล้ว มันมันเกินหน้าที่ พอเกินหน้าที่เนี่ยเขาก็จะหาว่าเรา สมัครใจมานะ เอส มันจะเยอะหน่อย ทำไมคุณมาช่วยผมเนี่ยผมไม่ได้บอกให้คุณมาช่วย แสดงว่าคุณ เอาสมัครใจมาครับ คือบอกกับเขาบอกว่าเออสมัครใจมา ก็จึงต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลาย ดีมากๆนะคุณโยมอติกานะก็บอกว่า สาธุนะเสียงชัดเจนดี ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกนมัสการคุณโยมเรไรมาจากไหนไม่ทราบนะโยมบอกว่าชัดดี ก็สัญญาณของแต่ละคนบางทีต้นทางสัญญาณชัดแต่ว่าปลายทางสัญญาณไม่ชัดมันก็อาจจะเป็นคนละอย่างกัน นะทั้งภาพทั้งเสียงชัดเจนดีโยมวารีจากเพชรบุรี นะโยมบอกน้ำเสียงของพระอาจารย์ฟังแล้วรู้สึกสบาย อาตมาก็ชอบฟังเสียงตัวเองเหมือนกันฟังแล้วมันก็เย็นๆดีแล้วชอบหลับตาสวด ชอบหลับตาสวดมนต์ นะสวดไปบางทีก็สวดไปแล้วก็ บอกโยมเปิดหนังสือ ลืมบอกหน้านะบางทีโยมก็ ผิดเหมือนกันไอ้ก็สวดไม่ถูกเหมือนกันเอานี่โยมรอบๆตัวเราเนี่ยจริงๆมีธรรมะเยอะแยะหมด เยอะแยะไปหมดเลย นะธรรมะรอบตัวเราเต็มไปหมด มีอยู่เรื่องหนึ่งฟังแล้วก็ขำๆดีเหมือนกัน จริงๆเช้าๆแบบนี้ท่านทั้งหลาย ก็ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังนั่นก็แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้ว ถ้าหากว่าชีวิตกลัวว่ามันจะสายไปก็ตื่นเช้าๆนะโยมนะ สงสารเด็กๆเด็กๆไม่ค่อยได้ตื่นเช้าเหมือนกับที่ผู้ใหญ่ได้ตื่น แล้วก็ ธรรมะรองเท้าโยมบอกธรรมะรองเท้า ภาพไม่ค่อยชัดเจนแต่เสียงชัดดีก็ไม่เป็นไรโยมเพราะว่าเนื้อหาก็อยู่ที่ที่เสียงนะ เนื้อหาก็อยู่ที่เสียง ก็จริงๆอาตมาไม่มีเวลามานั่งอยู่กับการทำงานตรงนี้มากนัก นะแต่ละวันก็จะต้องมีกิจอื่นเยอะแยะไปหมดในการที่ช่วยขับเคลื่อนงานพระศาสนา แต่ก็ชอบจะทำอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้ว ถ้าเราช่วยใครไม่ได้เราก็นิ่งๆอยู่กับลมหายใจของเรา อยู่กับสติไป อ่านึกถึง โยมคนหนึ่งนะเป็นเรื่องเล่านะหลายท่านก็เคยฟังแล้ว ตาหัวล้านคนหนึ่ง นะก็ไม่ใช่เกี่ยวกับ ศีรษะของพระนะโยมนะ ตาหัวล้านคนหนึ่ง เขาประกาศขายวัว นะหลายท่านฟังแล้วก็รู้สึกว่ายิ้มยิ้มตาหัวล้านประกาศขายวัว มีวัวสองตัว มีกี่คนมาถึงก็จะบอกนี่ตาหัวล้าน วัวนี่จะขายเท่าไหร่เนี่ย นะสองตัวนี่จะขายเท่าไหร่ แต่หัวล้านก็ไม่ขาย ไม่ขายเพราะว่ามาถึงก็เรียกหัวล้านทุกคนหัวล้านทุกคน นะกี่คนก็เรียกหัวล้านหมด ก็จึงบอกว่า ไม่ขาย แต่มีคนหนึ่งเป็นทิดเพิ่งสึกใหม่ ทิดเพิ่งจะสึกมา แต่ก็มีจิตวิทยาในการพูด ทิดนี่เขาเข้าไปถึงก็บอกเลยเป็นกลอนเลยนะ พ่อผมดกปกไหล วัวสองตัวใหญ่ๆจะขายเท่าไหร่ละพ่อ แหมโดนชมว่าผมดกปกไหลเข้าไปเท่านั้นแหละ ผมดกปกไหลวัวสองตัวใหญ่ๆจะขายเท่าไหร่ละพ่อ แม่พ่อลูกเอ๋ยลูกกูเจ้ามันพูดถูกหูวัวทั้งคู่นี่พอยกให้ นะถูกใจคนหัวล้านเข้าไป นะลูกเอ๋ยลูกกูวัวทั้งคู่ เจ้ามันพูดถูกหูวัวทั้งคู่นี่พอยกให้ นะไอ้เจ้าทิศนี่ก็จูงวัวไป พอเดินไปแล้วก็ไปเจอลูกสาวของตาหัวร้านขายวัวเดินมาอ้าวนี่มันวัวพ่อฉันนี่ ไปเอามาได้ยังไงโอ้ยมันวัวพ่อคุณที่ไหนจะไปหลอกไอ้ตาหัวล้านมา ไปหลอกมาว่า ผมดกปกไหล่หน่อยเดียวเท่านั้นแหละยกวัวให้ฉันเลย ก็รีบวิ่งไปบอกพ่อเลยนะลูกสาววิ่งไปบอกพ่อพ่อไอ้ตาหัวล้านไอ้ไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้ทิศคนนั้นน่ะมันหลอกพ่อมันตอแหลไอ้มันแต่หลอ ขอไป มันแต่หลอนะพ่อ ไปพ่อเอาปะตักไปแทงมันให้ตายเลยพ่อก็รีบถือปะตักที่จะปักบัวเนี่ยนะวิ่งไปกะว่าจะแทงข้างหลังมันเลยนะ พอวิ่งไปถึงปรากฏว่าไอ้ทิศเนี่ยก็หันหน้ากลับมาถามทันทีเลย พ่อผมดกปกหลังพ่อวิ่งละล้าละลังพ่อจะไปไหน แม่พอได้ยินผมดกปกหลังเท่านั้นแหละใจอ่อนอีกแล้ว ก็เลยตอบไปว่าลูกเอ๋ยลูกกูอ่าลูกเอ๋ยลูกรักเจ้ามันลืมปะตักพ่อเลยวิ่งเอามาให้ แหมได้ทั้งวัวได้ทั้งปะตัก ไอ้เจ้านี่ก็เดินไปสบายใจไป กลับไป ลูกสาวก็ถามพ่อ ไหนวัว เอาไม่ได้มาหรอกลูกอ่ะแล้วไหนปะตัก ก็ให้มันไปแล้วมันพูดดีลูกมันเป็นคนดีดีที่ไหนพ่อเดี๋ยวฉันจะพาไปดู ลูกสาวก็จูงพ่อวิ่งไปพ่อก็จูงลูกสาววิ่งไปต่างคนต่างจูง พอวิ่งไปถึงปั๊บ นะไอ้ทิศคนนี้ ไอ้ทิศคนนี้ก็หันกลับมาก็บอกทันทีเลยว่า เอาอีกแล้วมันชมอีกแล้ว นะพ่อผมดกปกเกล้าพ่อจูงลูกสาวพ่อตามหาใคร เท่านั้นเองใจอ่อนอีกแล้ว ตาหัวล้านก็บอกเลยพ่อลูกเอ๋ยลูกแก้วพ่อเองมันแก่แล้วก็เลยเอาลูกสาวมายกให้ สุดท้ายก็ได้ทั้งวัวได้ทั้งปะตักได้ทั้งลูกสาว กำไรสามชั้น เพียงแค่พูดดี แต่นี่ก็จริงๆแล้วถ้ายกตัวอย่างก็คงจะต้องบอกว่าการประจบคนอื่น เพื่อที่จะหวังอะไร ด้วยความช่อฉนไม่ดีท่านไม่ดีแต่นี่ยกตัวอย่างเพียงเพื่อยิ้มยิ้มเช้านี้ก่อน นะให้เห็นว่าอะไรที่มันดีๆมันก็จะมีผลดีตามกลับมา ท่านทั้งหลาย วันนี้เช้าแล้วนะโยมนะ จากต่างประเทศเป็นยังไงบ้างไม่รู้จากกรุงเทพก็บอกว่ากรุงเทพ สาธุ นะจากเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดน พูดดีเป็นสีแก่ปากเนาะนะโยมรักก็ว่าอย่างนั้นนะ อ่ะก็ดีแล้วเนี่ยแต่ละคนที่คอมเมนต์มาอาตมาก็ยังไม่เคยรู้จักกันเลยอยู่ที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบ นะก็ อนุโมทนาด้วยนะกับทุกอย่างที่เราร่วมทำ นะจากอเมริกา กลับบ้านบ้างนะโยมนะ คิดถึงเมืองไทยไม่มีอาหารอันที่ไหนอร่อยที่สุดเท่ากับอาหารที่พ่อแม่ทำไม่มีกอดใครนะจากแคนาดานะเจริญพรจากอเมริกา ไม่มีอาหารมื้อใดที่อร่อย จากไอซ์แลนด์ ก็จะพูดให้จบก็มัวแต่อ่านตรงนี้ ไม่มีอาหารมื้อใดที่อร่อยมากเท่ากับอาหารที่ทานร่วมกันกับพ่อกับแม่นะ เมื่อยกโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่กล้องหน้า ใช้กล้องหน้าเซลฟี่ ไม่มีภาพ วิวไหนที่มันจะงามที่สุดเท่ากับวิวที่มีพ่อกับแม่ นั่งทานข้าวอยู่ข้างหลังร่วมกันกับเรา นะไม่มีวิวไหนวิวต้นไม้วิวภูเขาวิวทะเล ไม่งามมากเท่ากับวิวที่พ่อกับแม่ทานอาหารร่วมกัน อาตมาก็มักจะส่งเสริมความรักในครอบครัวเพราะครอบครัวถือว่าเป็นแหล่ง เพาะพันธุ์ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์จิตวิญญาณที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อแม่คลอดลูกอายุลูกได้หนึ่งขวบ แม่ก็เป็นแม่ได้หนึ่งขวบ เพราะแม่ได้คลอดลูก และลูกก็ได้คลอดความเป็นแม่ และเราก็ต่างคลอดความเป็นของกันและกัน นิโยมแม่อาตมาก็ไปต่างจังหวัดยังไม่กลับโยมพ่อก็อยู่คนเดียวก็เหงาเหงาอยู่ เป็นอัมพฤกษ์ไปไหนไม่รอดนะก็ต้องนั่งนั่งเดินเดินอยู่กับบ้านเล็กๆน้อยๆไม่มีวิวไหนที่สวยมากที่สุด เมื่อถ่ายเซลฟี่ด้านหลังที่มีทุกคนยืนอยู่ครบ วันนี้ก็ขอให้เราทุกท่านได้ไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับโลกนะโยมนะใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์ มีอะไรคิดเครียดไม่สบายใจก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซะ หมายถึงว่าหายใจเข้าและออกยังมีสติระลึกรู้ เท่านั้น เช้าวันนี้ก็คงจะให้กำลังใจร่วมกัน ใครที่ศรัทธาในธรรมะที่อาตมากล่าวไป ก็ไม่จำเป็นต้องมาพบที่วัดไม่จำเป็นต้องมาหาอาตมาชอบอยู่ลำพังอยู่องค์เดียว นะแต่ก็มีกิจสงฆ์มีทำกิจร่วมกันกับสงฆ์เป็นปกติ นะก็ให้โยมเพียงแค่นำธรรมะไปไตร่ตรองและพิจารณาและปฏิบัติธรรม นะไม่จำเป็นจะต้องพบกันเมื่อจิตตรงกันเมื่อมีทัศนคติเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเราได้เป็นญาติธรรมกันแล้ว เพราะว่าแต่ละวันก็มีกิจสงฆ์ที่ต้องไปทำที่อื่นเยอะแยะ นะเดือนหนึ่งเป็นร้อยๆแห่งปีหนึ่งเป็นพันกว่าแห่ง ก็เป็นภาระที่จะต้องรับผิดชอบไปก็ไม่ทราบว่าจะรับได้อีกนานแค่ไหน เพราะเราก็ไม่ทราบว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีสำหรับเราไหม จริงๆนะโยมนะ จากเชียงใหม่ก็ทักมาด้วย เอาละเช้านี้ก็คงเพียงเท่านี้ ไม่ทราบว่าอาตมาบันทึกอาตมาพูดธรรมะสดๆแบบนี้ เหมาะ หรือไม่หรือมันไม่ควรประการใดโยมก็ช่วยบอกด้วยนะ ถ้าหากว่าไม่เหมาะไม่ควรยังไง ก็ ต้องขออภัยแล้วก็จะได้ไม่ต้องบรรยายสดแบบนี้ หรือว่าบันทึกไว้เพื่อที่จะลงเป็นแบบปกติจะดีไหม แต่ก็นานๆครั้งนะโยมนะที่จะลองลอง บันทึกภาพสดๆแบบนี้ ก็ไม่ทราบว่าจะดีไม่ดีประการใดก็ช่วยช่วยคอมเมนต์เข้ามานิดหนึ่งจะได้แก้ไข หรือว่าอย่างไรก็จะได้ช่วยกันเพื่อปรับปรุง อ่ะก็เช้านี้ จะได้ให้พรเตรียมรับพรนะโยมนะ นะกรวดใจ กรวดใจ นะไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้กรวดน้ำด้วยหัวใจหรือกรวดใจอ่ากรวด หัวใจลงไปในน้ำให้มีน้ำใจ ฉะนั้นวันนี้นะก็ขอให้พรท่านทั้งหลาย ออกไปทำงานวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์เหนื่อยมากแล้วนะ มีอะไรก็พักผ่อนด้วยลมหายใจยังมีสติ เออวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่จะถึงในวันที่สิบเอ็ด มีนาคมนะที่วัด นะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีก็จะมาถวายปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ซึ่งก็ถือว่าทางมหาวิทยาลัยเห็นประโยชน์จากการที่อาตมาได้ทำงานก็จะมีคณะ แห่มาถวายก็จะมีโรงทานเยอะเลย นะก็ใครว่างๆก็มาทานอาหารร่วมกันสักมื้อหนึ่งก็ได้นะมาทานอาหารร่วมกันไม่จำเป็นต้องมีปัจจัย ทำบุญอาตมาไม่เน้นว่าจะต้องถวายปัจจัยไม่จำเป็นต้องมีเงิน นะว่าพระบิณฑบาตฉันด้วยตัวเองได้ก็ถือว่าเป็นเป็นมงคลที่โยมได้ใส่บาตรแล้วมาทำบุญร่วมกันมาทานข้าวร่วมกัน สักมื้อหนึ่ง ก็น่าจะดีนะก็วันเสาร์นี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคม ก็ทางมหาวิทยาลัยถวายปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่คนจังหวัดตราดที่คนตราดได้สร้างประโยชน์ แต่อาตมาก็ไม่ใช่คนตราดคือคนของโลกนี้คนในโลกนี้เพราะเราเหยียบยืนบนโลกใบเดียวกัน ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ ออกไปทำงานวันนี้ด้วยความปลอดภัยทุกท่าน และกอบโกยบุญให้ได้มากที่สุด เพราะชีวิตพรุ่งนี้อาจไม่มีจริงสำหรับเรา ขอเจริญพร